มันก็ไม่ทะลุโล่อยู่ดี โลหนึ่ง
ข้างหลัง
เออ
ดีไปแล้ว
โลสอง
โหหนักว่ะไอ้เหี้ย จะตายแล้ว โหไอ้เหี้ยโล่มันขึ้นก่อน
ไม่มีด้วยแบบนี้
โอ้โห Reaper แห่เข้ามายิงตายสองคน
โอ้โหไอ้เหี้ย เอาซีเซอร์ตายไปเลยสัตว์
โซเยอร์มันยิงอะไรวะ 400 เมอร์ซี่ตามบูธเนี่ยดูดิ
เออตายตาย เล่นหลังโล่ก่อนไปโอ้โหไอ้เหี้ยตายหมดแล้วว่ะไอ้เหี้ย
โซเยอร์มันยิงอะไร
อันนี้คือแทงไม่ได้ไปไล่บี้เลยนะแทงอยู่กับกูเนี่ย
ใช่มันยิงอะไรเนี่ย400 เนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
แทงมันถอยแล้วนะกูก็ยิงแทงจนมันถอยนะเว้ย
เออ
กูจะออกไอเทมเลยนะ
กดมันถอยไปแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
มันยิงไม่โดนอ่ะ เมอร์ซี่ตามช่วยมันนะเว้ยเหี้ย
เหี้ยมากอย่างเงี้ยเหี้ยมากอะ
ตาย ตายได้ยังไง
เออ
โดน Reaper
Reaper ข้างหลังอีไปแล้ว Tracer ตาย
โลข้างหลัง
โอ้โหเบียร์
กูถูกไปแล้ว มันตายไป Tracer ตายไปแล้วเราเหลือเรามากกว่า
โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ซาเลียมันไม่เป็นเหี้ยอะไรโอ้โห แม่งมันล้วงโอ้ยเหี้ยจะแตก้
โอ ยเฮียสู้ๆไอ้สัส
ข่วยเอ้ย
โอ้โห
คือ
เอาไป
ซาเลียแม่งแบบไอ้นี่เลยอะ
Reaper
เออ
ตาย
คือ มันไม่สามารถป้องกัน Reaper ได้เลยเหรอวะ
โอ
ไอ้เหี้ยมันมึง้ คลิกขวาเมอร์ซี่บูคลิกขวายิงนี่มันต้องถอยแล้วนะเว้ยมันไม่มีตัวฮิวหนักๆ warp ก็ไปช่วย คลิกสโกะมันไม่น่า warp ไปช่วยนะ warp ก็
คิริโกะมันช่วยแทงนั่นน่ะเฮีย
ต้องอยู่ข้างหลังอะ เออ ไอ้เหี้ยมันอยู่ช่วยแท้งเนี่ย เออ
กูถามบอกว่ามันกด E ไปแล้วด้วยนะไอ้เหี้ย
โลหนึ่งเนี่ย
เนี่ยโลหนึ่งไปแล้วโลหนึ่งไปแล้วเนี่ย
เปิดโลกโคตรง่ายเลย
เห็นปะ เนี่ยโลสองไปแล้วเนี่ยโลสองไปแล้ว เนี่ยตายไปแล้วว่ะไอ้เหี้ย
น่ะตายแล้ว
โอ
เออ้
มันยังไม่ได้ชิปอีมันยังไม่ได้อีด้วยซ้ำอ่ะเนี่ยมันอีไปแล้วนะ
โลไปแล้วเมื่อกี้
เออ ห่วย
เห็นปะ
เอาชุบขึ้นมาตายโอ้ย
อะไรอ่ะแม่ง
โอ้กูจะมองใครดี
เออกูจะต้องไปอะไรอ่ะทำไมมึงถึงตายอ่ะไอ้เหี้ย มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ warp มายิงปุ๊บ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 มึงไม่
เฮ้ยมันไม่มองเลยเหรอ
เรียนรู้เลยเหรอเออมึงโดนมากี่รอบแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
มันว้ามัน ไม่มองเลยเนี่ย
โดนแค่มันฆ่ามึงระวังแค่มันน่ะ
มันย้ำที่อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงระวังแค่มันน่ะแม่ง
มันว้าไปแค่คนเดียวนะเว้ย
ใช่มันไม่มีคนบูทไม่มีเหี้ยอะไรเลย warp มาโง่ๆเลยอ่ะ
กูว่าไปข้างหลังยังไม่ทันจะยิงใครเลยไอ้เหี้ยโซเยอร์กูชิงตายแล้วสัตว์เอ้ย
มันว้ามาอย่างแรกที่มึงทำนะเว้ยมึงวิ่งสู้ไม่ได้มึงก็วิ่งหนีไอ้เหี้ย
เออ เออ แม่ง
มากับเมอร์ซี่ด้วยไอ้เหี้ยเมอร์ซี่ตามได้ตลอดเลย
เนี่ยมันเดินยิงตรงเลย
มันไม่ได้อีด้วยนะมันไม่ได้อีด้วยนะเนี่ยไอ้เหี้ยดูเพิ่งอีเนี่ย โอ้ แม่ง
ตายตัวหนึ่งตามบูทแบ็กอยู่
โอ้ชิบไม่ทัน
โอ้โห
อืม
เข้าหัว
โอ้โหโล่แม่ง
นี่มันไล่ยิงเลยเนี่ย มาแล้ว โอ
เอ้อแม่ง เอออีออกไปเออคือ
คือมันยิง
ฆ่าไปหนึ่ง
ดู damage
คือมันเข้ามาฆ่าแล้วมันอีออกไปได้เลยอ่ะ
เฮีย มึงยิงใครไอ้สัตว์
เหี้ย พอกูไปแหงหลังมันมั่งไอ้เหี้ยโซเยอร์ชิงตายก่อนที่กูจะทำเหี้ยอะไรเลย
แม่ง ใช่ คือยังไม่ทันทำอะไรเลยมันตายไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ ยังไม่ทำอะไรเลยมันตายก่อนมึงอีก
แม่ง
โอ้โหระยะโอ้โห
ขวาไม่ทันเลย
โอ้แม่งอีกแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โดนรวบไอ้สัตว์
กว่าจะฆ่าได้สักตัวสัตว์เอ้ย
แม่ง
ตายเร็วเร็วตายเร็วมาก
เอ้ย คือมันตายเร็วมากอ่ะมันตายแบบเร็วสุดๆอ่ะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยดูพิมพ์เหี้ยเลยนะ คือ กูยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรกับทีมมึงตายแล้วอ่ะไอ้เหี้ยอ่ะดู วิ่งไปไอ้เหี้ยนี่มันโล่หมดแล้วนะเว้ยมันใช้โล่เปลืองมากอ่ะ สวยแบ็ค
เออ
ข้างหน้านะโอ้ คินิโกะจะตายแล้วเอ้ยจูโน่ตายตายตาย คินิโกะอยู่ ว้าไปไหนเลยไอ้เหี้ย โอ้ไอ้สัตว์
เอามา
เอ้ยไอ้เหี้ย
เอามาแล้วตัวเยอะตัวไอตัวเดียวตัวเดียวตัวเล็กตัวเดียว
มันชิปไปแล้วนะมันชิปไปแล้ว
อยู่ตัวเดียว ตัวเยอะตาเลียไม่น่ามีตีน้ำแท้ไปแล้ว
ดูไอสัตว์วิ่งออกไปยิงโอ้โหจะตายห่าแล้วเหี้ย
กูอยู่ที่รถคนเดียวนะ
มันบินอยู่
รอแบ็ค
ห่วยเอ้ยแม่งกูต้องคอยแบบ
โอ้ย
ว้าไปยังไงเหี้ยเออ
วัด
ออกไม่ได้ ไปแล้วไปแล้วมันตายไปแล้วเทเตอร์ตายไปแล้วริปเปอร์ตายไปแล้ว โอ้โหไม่ตาย ริปเปอร์เราดีกว่า
เออโอ้โห แม่งเอ้ย ปั่นไปไม่มีผลเลยเฮีย
สวยจะพูด อ๋อชุบเว้ยกูยังไม่รู้ว่ามันตายกูรู้ว่าเอลฟี่ชุบไม่ได้นะเว้ยถ้าออนชุบได้แล้วปาอีกแล้วอ่ะ
เออ
ใช่
ไอ้เหี้ย
เฮียแม่ง
มันไม่ ใช่กูดูสกอร์อยู่กูดูฟีดอยู่มันตายเว้ยแล้วชุบมาแล้วตายอีก แล้วเร็วด้วยนะ
วางไปแล้วข้างหลังมึงนะ
เนี่ยมาแล้ว สวยไว้สัตว์
ตายแล้วอะไรวะน้า
โอ้โห เออข่วยเอ้ย
ลงไปสัตว์เลย
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แม่ง
Tracer ไม่มองคุยเลยเหี้ยเอ้ย
เออ สัตว์
ช่วยแบ็คอยู่
มึงยังไงมึงตายแบบมึงตายได้ยังไงอ่ะไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ยยังไม่ทันวะ
เออ
โอ้
โอ้โห
300
คิริโกะมันบิงมาตรงนี้ทำไมวะ เฮ้ย
คือมันเหมือนไม่มี DPS อะสำหรับกูอะ เอี้ย
คืออะไรมันต้องการอะไรอ่ะคือ
ทีม เหี้ยน่ะเนี่ยเมซี่ออกไปแล้วมันยืนนิ่งเมื่อกี้นี้มันออกไปเลย
เออ ไอ้เหี้ยคือมึงตายเองอ่ะกูแทงฝั่งนู้นยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรด้วยซ้ำอ่ะไอ้เหี้ยแม่ง แค่ Reaper มายิงเปล่าๆมึงก็ตายอ่ะไอ้เหี้ย ถ้าแบบมึงโดนแบบแทงลุมเข้าหรือเหี้ยอะไรว่าไปอย่างไอ้เหี้ยแม่ง เออ ไอ้เหี้ย
รวบกูคนเดียวเลยนะ
รวบกูด้วยไอ้เหี้ย เออ แม่ง กูแบบ เหมือน เนี่ยคือจริงๆแล้วเว้ยซาเลียมันไม่ได้ให้โล่ Reaper ด้วยซ้ำอ่ะไอ้เหี้ยมันใส่ให้ตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะตาย support ก็ heal มันอ่ะ ไอ้เหี้ย
คือแม่งทำอย่างเงี้ยมา3 เกมแล้วมึงยังไม่รู้ตัวเหรอ Reaper warp ข้างหลังอะกูถาม
เออ warp หามึงอ่ะแล้วมึงตายคนแรกตลอดอ่ะไอ้เหี้ยจะให้กูช่วยยังไงอ่ะ
เข้าใจ
และ Reaper ไม่ได้ออก
เนี่ย
warp เร็วด้วยนะกว่ามันจะออกมายิงได้อะมันไม่ได้เร็วเหมือนกูนะ คือมันไม่รู้ตัวเหรอ
คือมันทำแบบเดิมตลอด <laughs> มันไม่ได้เล่น combo แบบว่า warp มาแล้วโล่ด้วยซ้ำอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ย
ปล่อยไม่ชนะไปขาดจะได้จบ
ไม่ขาดเลย
ไม่ขาดดิโอ้
นี่ไม่ใช่
มันไม่ใช่ไอ้เหี้ยแบ็คไงปัญหาเนี่ยปัญหาใหญ่เลย
<laughs> เออแม่ง
คือมันไม่ต้องยิงดีดก็ได้เว้ยแค่มันหาศัตรูให้เจอก่อนแล้วก็สร้างระยะก็พอแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย
มันไม่จำเป็นต้องใช้ item นั้นด้วยซ้ำ
คลิกขวาใส่ตอนไอ้นี่ก็ได้อะคลิกขวาใส่มันเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย warp มาแล้วเนี่ย
เนี่ยมันวับมาตรงตัวกูเนี่ย
เนี่ย warp มาเนี่ยมันไม่มีเหี้ยอะไรเนี่ย
ตายแล้วหายเลย
ไม่ตายอะไร
ก็ตายโอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยกูไล่มันแล้วนะเนี่ยไอ้สัตว์แม่ง
โอ้
เออ
คือมันทำอะไรกันไม่ได้หรอกมันมีไม่ไป
อะไรอ่ะทำไมอ่ะกูไล่ Reaper ให้แล้วอ่ะมึงทำไมมึงถึงโดน Tracer ฆ่าได้อ่ะ
แทงใส่โล่ให้ตัวเองอย่างเดียวเลยนะกูยิงจนมันเจ็บจนมันถอยมึงเห็นไหม
ใช่ แท้งมันใส่โล่ให้ตัวเองเว้ย กู
แม่งบอดเป็นจุดบอดของทีมที่หมายหุ่น สองคนเลย
แทงไม่ได้ใส่โล่ให้ตัวที่เข้าไปหามึงด้วยมึงยิงมันไม่เจ็บกันเลยหรือไง
ดูดิ แล้วมันแบบ เออ
แบ็คไปหัวหามือแบ็คข้างบนข้างบน
เออ
เนี่ยกูยิงมันจะตายเลยมึงเห็นไหม
ใช่ยิงมันแป๊บเดียวมันจะตายเนี่ยมันไม่มีชีพเนี่ยตายแล้วเนี่ยเออแม่ง ดูดิ Tracer เออ
ยิงทะลุโลกแม่ง เนี่ย
มันมาด้วยกันแล้วมันเล่นดูดินี่ขนาดเมอร์ซี่ตามบูธมันคนเดียวเลยนะเว้ย เนี่ย
ใช่เบอร์ซี่ตามมันคนเดียวอ่ะ เออ ทีนี้กลัวมันไม่มีโอ้ยละ
ได้ไฟแล้วได้ไฟแล้ว
เนี่ย
โอ้ เออ
โลหนึ่งโลหนึ่งโลหนึ่ง
อะไรก็ ตายอยู่นะ
โลสอง
ดูเลยอมตะลงไปแล้วเนี่ยต้องรีบฆ่ามันตอนเนี้ยโอ้โหแม่ง
ไม่ทัน
เออ
ตัว support ตายตัว
โอ้กูโดนมันจีตายแล้วกูมัวแต่วิ่งไปมองมันไอ้เหี้ย
โอ้ ง่ายมากเดี๋ยว
ตายอย่าตายแล้วโอ้โห
แบ็คอยู่เพิ่งตายแบ็ค
รออยู่ อีเมอร์ซี่ก็ไม่ค่อยฮิวกูด้วยนะ
ตามพี่ตามพี่ตามพี่
เกือบตายเมื่อกี้
อยู่ในไฟไม่มีคนอยู่ในไฟกูออกไปไม่ได้
อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย
ไม่ได้กู เยอะเลย
เอ้ยแม่ง
แล้วบอกเลยเมอร์ซี่จังไรเลยนะเมื่อกี้เลือดกูเหลืออยู่10อะแทนที่จะฮิวให้กูเลือดสักครึ่งหลอดก่อนค่อยไปชุบแม่งชุบก่อนสัตว์เฮ้ย Tracer อยู่จำความ
งงเอ้ยดูเดี๋ยวมันจะตายแล้วไอ้เหี้ยวิ่งไป เออ
โอ้จะตายเลย
ตายแล้ว
โอ้โหแม่งบินเออไอ้เหี้ยมันตายได้ยังไงอะกู
โอ้
ไอ้เหี้ย โอ้ มึง มึงโดนอะไรอะทำไมมึงถึงตายอะ กูอยู่กับ Reaper เนี่ยไอ้เหี้ย
Tracer ตัวเดียวด้วยนะที่ไปฆ่ามัน
เออทำไม Tracer ฆ่ามันได้อ่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอมันที่จะมันปิดสกอร์มึงอ่ะ
ปัญหาเลยนะ
เออ
ออกของแท้งเองอ่ะกูบอกเลยตอนกูมันไม่ออกของป้องกันตัวเองด้วย แล้ว perk อัพมาแต่ละอันไอ้ระเบิดแรงไม่ควรเอามาเลยสำหรับกูนะ
ไอ้เหี้ย
เอาถ้าจะยืนยิงสู้อ่ะมันต้องอัพไอ้นั่นยิงมาเว้ย
คือกูกันให้แล้วอ่ะโอ้แม่งเอ้ย
โอ้
มันไม่ได้ใส่มันอยู่คนละทางกับ Reaper ได้วยซ้ำอ่ะไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ยเล่นแทงแม่งง่ายชิบหาย
โอ้โหโมซี่
โอ้โหไอ้เหี้ย
ว่าแล้ว
เออแม่ง
โมซี่แม่งเล่นสายนี่
สายเวทเหรอ ทำไมวะ
อืมสายเวทบิน
ก็ฮิวช้า
บินแบบไอ้นี่ไอ้เหี้ยมา
มันจะต้องฮิวแล้วอย่างนู้น
กูว่าแล้วมันฮิวกูอยู่เมื่อกี้กูตายได้ไงไอ้เหี้ย
ว้า
ฮิวเบาอ่ะฮิวเบายังไง
ใช่มันฮิวเบามันโดน damage กูงงตรงที่มันไม่ควรเล่นสายเวทมัน
แม่งสองคนเลยไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยแม่
เออไอ้เหี้ย คือพอมึงฮิวไม่ทันมันล้วงมึงก็ตายเลยไอ้เหี้ยเพราะว่าฮิวมันไม่ขึ้นไงใช่
ต้องเอาฮิวแรงมาเลย
เออ
กูตาย
เออแม่ง
เหี้ยโอ้
คนแล้วพูดเลย
เออ แม่ง ตายเออ anti-heal โดน Tracer ยิง anti-heal ตายไอ้เหี้ย สาดโดนหัว
ซ้ายมือใครวะ
Reaper มึงจัดไอ้เหี้ย เออ โอ้ Reaper ยิงข้างหลังไอ้สัตว์เออ เออไอ้สัตว์ตายไปเหี้ย มาตายไปแล้ว เออแม่งไอ้เหี้ยแบ็คคนเดียวจริง
เก็บหมดเลย
กว่าอติกูจะเต็มอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
คือแค่ไม่ได้เล่นอ่ะกว่าจะเต็มอ่ะ
สายเวทนี่คือยังไงอ่ะกูไม่เข้าใจอ่ะมัน
บินและฮิวเพื่อน
บินไปแบบใกล้ๆเหรอบินไปหาเหรอ
บินไปหามันจะฮิวอ่ะ
เนี่ยมันจะตายเนี่ยเออไอ้เหี้ยแม่ง เออตายสองตัวหลักตายไปแล้ว คิวแล้วที่เหลือ
ทำไมกูวาร์ปเดียว เอาเถอะตายอะอะไรวะ
โอ้โหมึง มันโดนไอ้ Tracer ยิงไอ้นั่นอ่ะ
คิริโกะด้วย
มันอะไรนะ
คิริโกะยิงตายด้วย
ไอ้ไอ้แค่ Tracer มันไม่ออกด้วยนะ
ไม่ออกหูมาเว้ยกูว่า
ไม่ออกด้วยเป็น Reaper เว้ย
มันมี
เออ
อีป้าซ้ายมือนะ
จะตายเนี่ย
เนี่ยจะตายเนี่ย โอ้โหเนี่ยดูเนี่ยมันเอาโล่มาบังมันไม่ใส่โล่เออเนี่ยไอ้แค่มึงฆ่ามันดิไอ้แค่แม่งมันไม่มีใครไปล้วงมึงด้วยซ้ำอ่ะไอ้แค่แม่ง หูจะแตก
สวยทีนี้ก็ออกร่างแยกมาสวยเลย โอ้ยโอ้โหโดนลุมเชี่ยเทเซอร์แม่งมาทันไอ้สัส
โอ้โหมันเข้าไปลวงไอ้เหี้ยบิน เลยเมอร์ซี่ไอ้เหี้ยโอ้โห ตาเลียมาอยู่นี่นะ โลหนึ่งไปแล้ว โลสอง
กูยังไปไม่ถึงเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยตัว แม่งเอ้ยมาตะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่กูวุ่นวายอยู่กับเทเซอร์เนี่ย ไอ้เหี้ยจบยังสัตว์
ไล่กดริปเปอร์อยู่เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งอยู่หลังต้นไม้เนี่ยโอ้โหมาตะมาอีกแล้ว เออไอ้สัตว์สะท้อนแม่งไอ้เหี้ย ไล่ยิงจูโน่อยู่ครึ่งหลอดแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยคิริโกะ โอ้โหจูโน่บินออกไปไอ้เหี้ย
กีโกตาย
สวยแบ็คจูโน่ยังอยู่นะ ข้างบนข้างหลังลงมาแล้วโอ้บินอีกรอบ กูกันริปเปอร์อยู่ โอ้โหแม่งยิงกูล่วงเลยสัตว์เฮ้ยสวยแบ็ค ได้อยู่ได้อยู่
โอ
ไม่ถอย้มาไอ้เหี้ยมึง
ไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ยพ่อแม่ไอ้สัตว์นั่นเนี่ย
มึงจะไปเออ แม่งไอ้สัตว์ โหแม่งไอ้สัตว์มาตะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งขวยคิริโกะเหมือนกันเหี้ย จังไรแล้วเมื่อกี้ ยืนยิงอยู่คนเดียวอะ
เทเซอร์ตาย
เออไอ้เหี้ย แม่ง ไอ้แบ็คตากูตายนะต้องถอยเลย ถ้าไม่ถอยก็ต้องตายเลยอะ
ถอยได้ถอยทันอยู่
โอเค รอมาเคลียร์หมดรถเนี่ย เหี้ยแม่งสุดๆไอ้สัตว์เอ้ย
อยู่ไป8,000 แล้วมันอยู่ 2,000
โลหนึ่งโลหนึ่ง โลหนึ่งไอ้สัตว์มาดิโลสองดิโอ้โอ้ชิป
โอ
โอ้ไม่ทัน้
ไม่ทัน
ย
แล้ว
งานหยาบแล้วไอ้แบ็คตายเหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยแม่งยิงริปเปอร์ไม่โดนสัตว์
เออ มีได้อีกรอบหนึ่งอะ checkpoint อีกรอบหนึ่งอะ เฮ้ย แม่ง
ต้องเข้าเพราะรถแบบมึงต้องเข้าแล้ว
รถมันหยุดไง checkpoint รอได้อยู่
ได้แล้ว
ไปละวับแล้ว นี่ก็ไอ้ตายตัวนึง กูไอ้นี่เลย
โลหนึ่งโลหนึ่งไปแล้ว เฮ้ยสวยโลโหโลขึ้นเฮ้ยเหี้ยระเบิด
เฮ้ยชนะ
อ้าวโอ้มันออกจากรถหมดไอ้สัตว์
ชนะ
บอกเลยเมอร์ซี่ต้องเพิ่ม power เหี้ยเมื่อกี้ฮิวยังไม่ทันเลย
อะไรนะ
ตัว
มันตัดยากจริง
จะได้รู้ว่า
เว้ย
แต่ถ้ามันวิ่งไปแล้วมันตายก่อนเนี่ยคือเหี้ยแล้วนะเปลืองนะมากๆเลย
กูวาร์ปมากูสูงให้มันทีนึงเนี่ย
เออ
ให้โล่ไว้
โลหนึ่งไปแล้วนะ เฮ้ย Reaper จะตายแล้วตายไอสัตว์โดดมาโดนหอกเพราะ
เซอร์คงตาย
เห็นตัวเมื่อกี้นี้
เทเซอร์เกือบตายโอ้โหโดนจับเลยข้างหลังนู่น วาร์ป
ตายแล้วตายแล้วกูซ้ำให้แล้วกูซ้ำให้แล้ว
สามคนไม่มีทางสู้ไอ้สัตว์
ใช่เนี่ยแหละวิถีกู
<laughs> วิธีนินจา
เออวิถีจ้า
จูโน่ตายจูโน่ตาย
เออพวกที่ไปกำจัดพวกอ่อนแอก็เป็นแค่เศษสวะ
ฮะ คาคาชิ
<laughs>
มันต้องตัดมันได้อย่างนี้มั้ง
นี่ร้านก็คือเสร็จแล้วอะ
เออ เออพวกที่ร้านคือฮีโร่
<laughs>
ก่อนประสิทธิภาพกูยังไม่มาอติกูยังไม่เต็ม
ตีกูไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยล่วงเลยฮะวิ่งออกมาไม่แหกตาดูกลวยเลย
ตายสองแล้วเกมมัน
กูกันแทงมันอยู่แทงมันไม่ได้ออกไปอีหยิบ
โอ้ยโอ้โหโดนยิง
ยกเวียแตกไอ้เหี้ยเอ้า
เฮ้ย สองตัว
เออ อะไรอ่ะ เออไอ้สัส กันแทงมันแท้
อ้าวมีขวาตัวเองสัตว์เลย
ๆ คือเราเปิด ulti อยู่แต่เราแพ้ทั้งนั้นน่ะไอ้เหี้ยทั้งหลังนะ
สี่กูด้วยนะ
งงเลย เออ ulti คิริโกะแต่เราแพ้ทั้งนั้นที่แท้งมันไม่ได้ออกมาด้วย ไอ้เบอร์ซี่ก็ยังอยู่อ่ะ
ตอนนั้นเหลือได้แค่
ไอ้สัส
ซัพพอร์ตแม่งเป็น DPS แทนแล้วฝั่งนู้นน่ะ
โลหนึ่งเนี่ยไม่ทันอะไรมันเสียโลแล้ว
ใช่มันเสียโล่ง่ายนะเว้ย Reaper จะตายแล้วหนีไปแล้ว
โล
Reaper
เปิดโลเปิดโล
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่จะตายแล้วตาย
ว้าผ่านจูโน่แล้ว
ไล่ Reaper แล้วกู
ตายไหม
จูโน่ตาย
ตามมึงอยู่ไหมกูตามมึงอยู่ไม่ต้องกลัว
ดิไอสัตว์เอาดิไอสัตว์เอาดิเอาดิไปไหนละไปไหนแล้วมึงอะไปไหนแล้ว ไอสัตว์ไปไหนแล้วไอสัตว์
โคตรแบบไอ้มัน
ไอ้
ตายแล้วนี้ตาย
เฮ้ยลุมซับสองตัว warp เอ้ยมัน warp ไปข้างหน้าว่ะยังไม่ได้ warp ถอย ไหนเนี่ย
เดี๋ยวไฟเราละ
ให้เรา
Reaper เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่โหชื่อไอ้เหี้ย Tracer
คิริโกตาย คิริโกตาย
Soldier อยู่ขวานะวิ่งไปขวาแล้ว โดนหอกไปแล้วจะตายแล้วแบ็ค
จูโน่จูโน่จูโน่
โอ้เหี้ยมันเต็มเลยสัตว์เลือด Reaper โอ้โหไอ้เหี้ย
จูโน่ตาย
มาตีเป้ามาตีเป้า
ไอ้โยสวย สวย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  ไอ้แบ็คคิวซับไปแล้ว
โลเพื่อน มันลดใส่เพื่อนไปแล้ว
โอ้โห กูโดนยิงตาย
โอ้ กูดักข้างหน้าอยู่แบ็คไล่มาสวย
เออไปเดี๋ยวพวกเราแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย คินิโกะเออ
สัตว์ ไม่
ไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นกูกูเล่นแทงแบบหนูพวกมึงแพ้เลยไหมกูบอกเลย
นี่
กูเล่นบิวแบบใส่โล่ให้ริปเปอร์ให้
ใส่โล่อะ ใส่โล่อะ
พุ่งไปเรื่อยอ่ะแล้วไม่จะไม่เป็นอะไรเลยพูดจริง
มันยิงไง ไอ้เหี้ย คือ
พวกกูทั้งนั้น
มันไม่โซเยอร์อะไม่มีทาง
กูทั้งนั้นนะ
บุกลุมอ่ะ
พวกกูทั้งนั้นอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ย
พวกกูทั้งนั้น
นี่ไอ้แม็กไล่กูเห็นแล้วจริงอ่ะเฮ้ยรู้นี้